เคโนสวัสดีค่ะ บ้านเดี่ยวที่ไม่ควรเลื่อนผ่านนะคะ บ้านเดี่ยวราคาหลักแสน แปดแสนหกหมื่น บาท พร้อมที่ดิน หกสิบเก้า ตารางวา ห่างจากแยกบ้านเลื่อม สี่จุดห้า กิโลเมตร ตั้งอยู่ที่ตำบลเชียงพิณ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีค่ะ ที่ดินโฉนดครุฑแดง หกสิบเก้า ตารางวา พร้อมบ้านชั้นเดียวนะคะ ราคา แปดแสนหกหมื่น บาทค่ะ สนใจแปลงนี้นะคะ ต้องการจับจองต้องการสอบถามรายละเอียดนะคะ ติดต่อทักได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ อยู่ใกล้ๆกับลานร่มบินนะคะ เข้าซอยเดียวกับจามจุรีสองค่ะ ก็จะเจอบ้านหลังนี้นะคะ แปดแสนหกหมื่น บาทเท่านั้น สนใจจับจองติดต่อนัดชมพื้นที่กันก่อนค่ะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้า ได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ ในวันนี้ JK โนแนะนำแต่เพียงเท่านี้ สวัสดี